รถไถมือสองปีเดียวสวยขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วรถไถมือสอง สี่สิบสองแรงใบดันผานพวงหนึ่งสวยขนาดไหนดียังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมบอลนะครับจากช่อง เจพีที Tractor นะครับวันนี้เราก็ได้เอารถนะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะเป็นรถประมูลมาที่เราทำไว้คลิปที่แล้วครับสองคันนะครับนั่นคือ สี่สิบสองแรงใบดันผานอีกหนึ่งพวงตะแดนคันนี้นะครับซึ่งคันนี้เราบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จดทะเบียนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนเดือนกรกฎาคมนะรถปีกว่าๆนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับซึ่งตอนเราถ่ายเนี่ยฝนตกนะครับ ก็จะแฉะนิดนึง โดยรวมรถคันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับอ่ะดูปีได้เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ นะ อ่าวิ่งอยู่ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่าก็ไม่ได้ถือว่าได้วิ่งเยอะอะไรนะเล่มพร้อมนะครับพร้อมโอนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่เราประมูลมานะครับ คันนี้นะยางหลังอ่ะอยู่ในสภาพที่สวยอยู่เลยนะครับยางหน้าเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับอาจจะไม่ได้สวยมากอะไรถ้าเทียบกับคันเก่าคันตะกี้นี้ที่เราเปิดให้ดูก็คือสวยกว่าเนาะคันนี้ถามว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราทำสีนะครับ เราทำสีเนาะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กองโซล่า มีถ่ายเอ่อมีมีเปลี่ยนซีลให้ มีพีซีพีดีโอ มีถ่ายของเหลว ตัว น้ำมันไฮดรอลิกให้นะครับซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยครับอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ อ่าคันนี้เราก็ทำเก็บตัวเนื้อสีให้นะครับตรงนี้เราเก็บให้เนาะ อ่าตรงนี้เราเก็บให้หมด พี่โดเราเปลี่ยน ซีลเนาะเปลี่ยนซีล นะครับตัวนี้เราเก็บให้ สีเราเก็บให้นะครับ สภาพเกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีนะครับและปีใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถให้ดูกันเลยเนาะมา อ่าอันนี้เขาถอดหม้อพัก นะครับอ่าตัวนี้เขาก็ถอดหม้อแล้วก็ไปแต่งตัว อ่าดูให้เลยเลย ต่อหม้อพักนะครับเสียงมันจะกระหึ่มนิดนึงอ่าลองเร่งให้ดูหน่อย อ่าถ้าใครชอบเสียงดูๆแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวลองยกไปดัน ขึ้นลงให้ดูหน่อย อ่าสบายเบือ ไปเอาขึ้น เราเปิดดูหม้อน้ำ เอา เร่งหน่อยเร่งหน่อย อ่านี่กริปนี่กริป นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวน้ำมันเครื่องนะ นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะปกติดีเราก็ถ่ายแล้วนะครับ ตัวนี้เราถ่ายกองโซล่าให้คานหน้าเราเปลี่ยนแต่ซีเนาะถ่ายน้ำมันให้ด้วยไหม
เปลี่ยนลูกหมากด้วยครับ
เปลี่ยนลูกหมาก
เปลี่ยนซี
ตัวตัวนี้นะถ่ายถ่ายเขาดูเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีเนาะก็ยัง
ล้อ ลูกหมากลูกหมากเปลี่ยนหน้าหลัง
ลูกหมากหน้าหลังเลยนะครับเป็นของใหม่เนาะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เจ พี ที เรานะครับไม่เคยกอไม้นะครับบอกว่าทำอะไรก็ทำนะครับอันนี้เราเชื่อมั่นได้เลยเราไปดูเช็คผาหลังกัน ขึ้นเลย อ่าฝาไฮดรอลิกยังอยู่ในสภาพสวยงามนะครับ อ่าเช็ควิดีโอ แล้วเปลี่ยนซีลให้เนาะตัวนี้
เปลี่ยนซีลเปลี่ยนปลอก
เปลี่ยนปลอกให้ด้วยนะครับมันรั่วมา นี่เกียร์หนึ่ง อ่าโอเคเดี๋ยวเราวิ่งให้ดูเลยไป อ๋อ รถไถคันนี้นะครับรถไถสี่สิบสองแรงใบดันผานหกนะครับเรารถวิ่งอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะรถไถแค่ปีกว่าๆนะครับที่จดทะเบียนไปนะครับรถใหม่มากๆนะครับวิ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับถือว่าน้อยเลยดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท